Ja, good job.
Ja.
Oh, das ist getan, Mensch.
Das ist schön.
สาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมัน เฮฮา
ฮาลี่ฮัลโหลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ วันนี้สาวญ้อกลับมาขายอยู่ตลาดเช้านะคะ วันเสาร์เนาะก็คือ
Halli, hallo, สวัสดีครับ Moin.
ตอนนี้ก็คือเตรียมของทุกอย่างเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือแครอทนะคะเนาะอย่างอื่นก็เรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะเนาะแล้วก็เหลือหน่อไม้ยังบ่ได้นั้นอย่างอื่นหั่นแล้วนะคะ แล้วก็เหลือรวนเนื้อรวนไก่เนาะรวนไก่บ่มีเนื้อ แต่ก่อนมีเนื้ออยู่ค่ะ รู้สึกว่ามันขายได้บ่ดีอะนะแล้วทีนี้มันแพงเนาะเนื้อมันแพง ก็เลยลดบ่ได้ขาย นอกจากรอลูกค้าถามก่อนเนาะค่ะยังซีแบบค่อยกลับมาขายอีก <laughs> ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้เนาะจ้ะเนาะถามว่าเป็นอย่างนั้นร้านสาวญ้อคือมีเมนูน้อยแท้ก็เพราะว่าร้านเฮามันน้อยเนาะค่ะเนาะแบบขายถ้าสิขายหลายอย่างมันกะวุ่นวายเนาะค่ะ แบบอีกอย่างเตาสาวญ้อก็มีแค่สองเตาเนาะแล้วก็สามเตาตรงนั้นนะคะ คือคนเดียวมันเฮ็ดเทื่อเดียวบ่ได้เนาะไอ้บ่าวก็ซอยได้พอนิดๆหน่อยๆเนาะคือแบบมันบ่ได้ดังใจเฮานะเอาง่ายๆ คือให้เรามีหน้าที่อันบริการลูกค้าแล้วก็ตักข้าวอหย่างแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้าสาวญ้อก็เป็นคนเฮ็ดเนาะก็คือตลาดวันเสาร์วันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราบ่ได้มาขายนะคะ เนื่องจากว่าหิมะติดหิมะนะคะ และรถก็มาเสียอีกนะคะ ก็คืออุปสรรคหลายอย่างมาก <laughs> แต่กะนั่นแหละค่ะเฮากับผ่านมันมาได้เนาะจังใดกะฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เราหน่อยนะคะ คือจะมีลูกค้าหรือเปล่าเนาะวันนี้
Hi,
Hi,
habt ihr schon die ganzen warmen Sachen?
Wie weit können wir was machen?
Was Sie möchten.
Was möchtest du denn? Vielleicht können wir könnten es zubereiten, wie es aussieht.
Vielleicht würde ich auch nur Frühlingsrollen nehmen.
อ่าโอเคค่ะ
Mit Hähnchen.
Ja, mit Hähnchen? Ja, das machen wir dann. So ein paar Minuten dauert, muss ich eben heiß machen, aber das ist kurz fertig.
Ja. Ich komme dann einfach gleich wieder, ja?
Das ist das Beste, ja, vielleicht so 5 Minuten oder so oder
Ja. Ja, dann hole ich mir noch einen Kaffee.
In aller Ruhe, genau.
Okay, super, danke.
Genau. Gut, prima. Bis gleich.
เออเพิ่ง9:30ลูกค้ามาซื้ออันปอเปียะทอดแล้วนะคะลูกค้าอยากได้แบบของฮ้อนเนาะค่ะ ให้บ่าวจัดการปอเปียะ สาวญ้อเป็นคนเฮ็ดอีหยังช้านะคะ บางคนเห็นก็อาจสิแบบขัดหูขัดตาหั้นนะ <laughs> กะคนมันช้าเนาะเฮ็ดแบบแต่มันกะเร็วสุดได้เท่านี้นะคะก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้แม่นว่าสิหยุดพัฒนาหั้นนะแต่บางคนนั่นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ <laughs> ในอันแอปฟ้าดอกหว้า มีช้าบ้างเร็วบ้างเนาะจ้ะเนาะ แต่มันก็ดีนะ เป็นนายตัวเองมันบ่ต้องบังคับไผนะ และผู้อื่นก็บ่ได้มาบังคับเฮานำ <laughs> บ่ต้องโดนใครแขวะใครอะไรอย่างเงี้ยแฮ่งเป็นคนเซนซิทีฟเนาะผู้ใดมาเว้าใส่ รู้สึกเสียใจอยู่ได้ รู้สึกบางเทื่อก็อยากตอบแบบบ่น่ารักใส่เขาอะนะ แต่มันกะนั่นแหละค่ะ ร้อยพ่อพันแม่เนาะ เราไม่สามารถบังคับให้ใครมาชอบเราได้ เฮาก็เฮ็ดไปตามที่เป็นตัวเรานี่แหละค่ะ <laughs> เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าบ่เป็นตัวของตัวเองนี่เฮ็ดหยังมันจะเฮ็ดได้บ่นานเดะ คือเวลาอยู่กับไอ้บ่าวนี่รู้จักกันใหม่ๆนี่ อาทิตย์ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่สาวญ้อก็ออกลายให้ไอ้บ่าวเห็นแล้ว <laughs> ซุมโฟเบีย
Genau. Zum Probieren haben wir hier noch einen Wantan mit Banane.
Danke.
Wollen wir mal probieren. Möchtest du eine Gabel oder Serviette irgendwas?
Nee, danke, aber eine Serviette würde ich nehmen.
Ja. Ist ja schön, wenn so früh schon mal jemand kommt, ne?
อืม Danke.
Danke. So, guck mal. Jetzt tust du das hier so in der Serviette.
Wie viel hast du zurück?
Perfekt.
Guck mal. So.
Vielen Dank.
Und das so? So? Okay, dann
Schön.
lass mal gut schmecken. <laughs>
Wie wie?
Ja, guck mal hier. Das nimmst du die oder nimmst du die ohne Serviette?
<laughs> Heiß. Oh, nicht heiß.
Nicht so heiß, geht noch, okay.
Ah ja.
Danke.
<laughs> Gerne.
Danke auch. Wie viel? Warum nicht so Oh.
50 Cent. Ja, ist doch gut.
Wow.
Lass ruhig dran liegen, Killer. Dann sehen die Leute, dass man hier Tipps gibt.
อืม
Ach so.
ลูกค้ามาซื้ออันปอเปี๊ยะให้อันลูกเพิ่นเนาะค่ะ อันขออันเดียวเนาะค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเขาก็เอ้ยบ่แม่นอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นู้นน่ะ เพิ่นก็มาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วบ่ได้มาเนาะเพราะว่าติดหิมะไง นู้นอาทิตย์ก่อนนู้นนะคะ เพิ่นอัน เว้าบ่ไอ้บ่าวบอกบ่เอา แต่เพิ่นให้เนาะค่ะเด็กน้อยเนาะเพิ่นอยาก อันจักเดือนน่ะ เพิ่นอยากจ่ายหั้นนะแบบ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็ให้40เซนต์อาทิตย์นี้เพิ่นให้50เซนต์ <laughs> อ่ะแล้ว มาขอซื้ออันเดียวเพราะว่าสงสัยลูกเพิ่นมักหั้นนะมักอัน ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะผัก หวังว่าวันนี้จะขายได้เนาะจ๊ะ
Die Nudeln sind fertig. Hallo.
Gerne einmal Frühlingsrollen mit Hähnchen, bitte.
Ja. Was ist los?
So, bitte. Danke. Guten Appetit.
ผัดเส้นไว้นะคะ ไอ้บ่าวอยากกินน้ำละค่ะ วันนี้ตามใจไอ้บ่าวเยอรมันหนึ่งวันนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันเกิดไอ้บ่าวนะคะเนาะ <laughs> Alles Gute zum Geburtstag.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 
Was, wer hat denn hier Geburtstag? <laughs> Gucken. Danke, danke, danke. <laughs> Oh,
วันนี้วันเกิดไอ้บ่าวนะคะเนาะ
oh, schön warm. <laughs>
ดื้อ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 โอเค fertig เลย
Ja, ich muss gucken, ich habe die Kunden von mir.
ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งหน้ากัน เออโอ้ยนั่งเบื้องหน้ากันนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่มีเลยเนาะจ๊ะเนาะนี่ ปกติร้านกาแฟนะคือแบบยาวเลยนะคะ แถวยาวเหยียดมากเลยเนาะก็ยังไม่มีสงสัยเขาอันเก็บเงินไว้อันซื้อของขวัญอันให้ครอบครัวช่วงอันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะเขาก็สิไปอยู่อันจุ่มอยู่ในงานคริสต์มาสแล้วก็อันอยู่ในเมืองเนาะหาซื้อของ หาซื้ออันของขวัญเนาะจ๊ะ Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag.
Hoi.
Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag.
Dankeschön. ขอบคุณครับ <laughs>
มื้อนี้วันเกิดเพิ่นนะคะ ก็เลยร้องเพลงให้เพิ่นฟังเนาะ ร้องเป็นรอบที่ห้าที่หกแล้วค่ะ
Geburtstag, Geburtstag, yeah, yeah, Geburtstag, yeah.
วันเกิดนะคะ แต่ก็ต้องมาทำงานนะคะอ่า Geburtstag aber muss arbeiten
Ja, das ist Deutschland, ja. <laughs>
วันทำงานนะคะ เราก็ต้องมาทำงานเนาะมื้อนี้เงียบอีหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ
ดู add เฟซพี่ด้วยแหละ
อ้าวเหรอคะ
ดูเฟซตลอดเลย
จริงเหรอขอบคุณนะคะ
จริงใช่
วันนี้ขายได้ดีเลย
เอาเหรอ
ลูกค้าน่าจะเข้าไปในเมืองนะคะ
อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ป่ะคะเขาแบบไป
ใช่เพราะว่า
overlap กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็อาจจะแบบไม่มีเวลามาตรงนี้อะ
Ja, ich gebe das da gleich.
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ฝากติชมด้วย
Danke auch. Guten Appetit, bisschen tiefer, so.
นะ ฝากติชมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ถึงไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร คือแต่กลับมาคุยได้ก็บอกรสชาติอะไรอย่างเงี้ยจะได้ปรับปรุงค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะ
Danny, Jonas, Papa. Fünfmal rotes Curry vegan.
Fünfmal rotes Curry vegan, ja.
Ja, und ich kann mit Karte zahlen, ne?
Das sollte eigentlich gehen, okay.
Supi.
Tina, kriegen wir hin? Fünfmal Curry.
ฟื้นมา
Ja, fünfmal Curry.
Gar nicht. Weil ich hab keinen Hunger.
Gut.
Okay.
Und fünfmal mit den Bananen, also fünf Portionen, ja?
Genau, fünf Portionen mit den Bananen und fünfmal rotes Curry vegan.
Okay, gut.
โอเค นี่ wir haben hier
Mit den Bananen hast du?
no
Wollen wir schnell Minze kaufen?
Rote bisschen
Können wir schnell Minze kaufen gehen? Nebenan?
Ja, das dauert auch einen Moment, ja. Auf jeden Fall, so gut 10 Minuten dauert es bestimmt, ne?
Ja, die kocht wieder. 10,
Oder 15. Alle Ruhe. Neun brauchen wir noch.
หน่อยนะ
Neun, ja.
โอ้ย ลูกค้ามาตอนจะปิดร้านทุกคน <laughs> ลูกค้ามาตอนจะปิดร้านนะคะ เราก็ต้องเร่งนิดนึงเนาะ
Gut.
พูด
Ja, und sie wollte auch eins. Mach das gleich mit, Tina.
มา
Sie wollte doch auch ein vegan Thai Curry, Tina.
Ja, aber mit Tofu ไง
Ja, die mit Tofu, genau.
Aber
Hallo.
Einen Moment.
Einen Moment.
Wir haben
Dann gleich los.
Aber Sie können bestellen vorher, ne?
Ja.
Was Sie möchten.
Was hättet ihr denn gerne?
Ich nehme einmal die gebratenen Nudeln
Ja.
und dann nehmen wir noch das rote Thai-Curry mit Hähnchen in groß.
Ja, okay.
Aber ungefähr
Wie lang?
15 Minuten.
Wie viel?
15 Minuten.
Wird aber ungefähr 15 Minuten dauern, weil wir hier
Wir hat
Ja, alles gut.
gerade noch was haben.
Ja, wir setzen uns, stellen uns zur Seite.
Schön gerade halten wegen der Soße, ne? Dann ist ja schade, wenn das aufkippt. Die anderen? Wollt ihr noch eine Soße drüber haben? Eine scharfe oder eine scharfe Soße zum Beispiel? Also ich habe schon Soße dran, aber vielleicht wollt ihr noch mal extra was haben. So, ja? Und sonst ein bisschen noch scharfes Ketchup. Scharfe Mayo. Immer so ein bisschen. Also ist schon dran, aber vielleicht noch ein bisschen mehr wollt. Ja. Oder lieber erst probieren. Wollt ihr gleich machen. Kommt rein, ja? Okay, machen. Guck mal so. Ja, ja, über die Nudeln oder insgesamt? Also insgesamt ist es ja scharf. Das Curry ist ja schon etwas scharf. Das ist schon etwas scharf, ja. Also nur ein bisschen. Aber, oh, aber die Nudeln sind halt nicht scharf, ne? Bisschen, ja, okay. Ich hoffe, es ist vielleicht zu scharf, weil das Curry ist ja schon also leicht scharf, aber ein bisschen. Ich hab zu viel dann. Oh, schade.
Und dann Frühlingsrolle dazu haben?
Ja, gern.
Yeah. Mit banana.
Mit Banane.
ได้ เอา
Wollt ihr das auch mal mit Banane?
Mach mal, ja.
Mal probieren?
Ja, zum Probieren.
<laughs> Ja, danke schön. Danke.
<laughs> Süß Soße.
Und eine süße Soße noch dazu.
Ja, bitte.
Guck mal. Für die
Service. <laughs>
Frühlingsrollen.
Gesamtpaket.
Ja, sowas habt ihr Nachtisch auch gleich dazu. <laughs> So, jetzt passt das.
Geht das hier durch, ne?
Ja, ich gebe es an der Seite. Guck mal, hier rechts gebe ich von hier aus gesehen hier links.
Ach so.
Aber ein bisschen mehr Platz. Jetzt wieder schön gerade halten.
Dankeschön.
Pass auf, mal da.
Danke. Ah.
So sieht das gut aus. Dann haben wir 18,50 bitte. Danke.
Mach 20.
Vielen Dank.
Dann danke, dass ihr das noch gemacht habt. Ne, ihr hattet, glaube ich, schon zu oder so, ne?
Danke.
Wir waren im Begriff dazu, aber völlig okay.
Ja.
Also
Okay.
wenn da noch jemand kommt, dafür haben wir morgens immer nichts zu tun.
Oder Lufen.
Ja.
Okay, danke schön, ne?
Wir können Lufen.
Oder sonst, ihr könnt auch anrufen, wenn ihr mal was bestellen wollt.
Ah ja, das geht auch, okay.
Pass mal auf. Ja, das geht auch. Dann wissen wir, oder ihr sagt, wir kommen um 1 Uhr oder so, das ist kein Problem.
Ja, ja, ja.
Dann müsst ihr auch nicht warten.
Ja.
Eine Anrufen oder eine E-Mail könnt ihr schreiben. Guck mal, da ist E-Mail, steht drauf oder Telefonnummer.
Okay. Ja. Gut, ich nehme mal mit.
Oder dann wisst ihr, seht ihr schon, was es so gibt.
Ja.
Und dann einfach Bescheid sagen.
Super, dann danke, ne?
Ja, ich danke auch. Einen guten Appetit.
Schönes Wochenende noch.
Danke gleichfalls.
Danke.
Tschüss.
Tschüss.
Wow.
Gut gemacht, hier, gut Job.
Ja.
Oh, das war getan eben zwischendurch.
โอ้ ย das schön.
Oh, hey, das ist aber echt super.
อ๋อลูกค้าแบบใกล้สิปิดนะทุกคนบ่ายโมงแล้วนะคะ ลูกค้ามาสั่งแบบโอ้ยดีใจดีใจ วันนี้นึกว่าจะกลับบ้านด้วยมือเปล่าซะแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยวันนี้ยิ้มได้นะคะ
Schmeiß ab wieder.
เหลืออันนึงนะคะรถแรกแจกแถมไปเนาะค่ะเนาะ แล้วเจอคนอีกเนาะ
Jetzt ist wirklich gut. Puh.
เก็บของก่อนนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 2:30แล้วนะคะ ตลาดก็วายแล้วเนาะ ก็เหลือคันนั้น แล้วก็คันนั้น แล้วก็ของเราเนาะค่ะ นี่ไอ้บ่าวกำลังปิดการแสดงนะคะ <laughs> ปิดการแสดงของร้านอ้อมไทยอิมบิสเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้หิมะนะคะ มันยังไม่ละลายเนาะ มันกลายเป็นน้ำแข็งอะทุกคน มันกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ แบบแข็งมากเลยนะ เห็นไหม ก้อนบักใหญ่เนาะค่ะ แล้วฝนก็ตกนะคะ พื้นแฉะเนาะ ฝนตกลิ่นๆนะคะ คนไทยเขาก็ฮ้องว่าฝนตกปรอยๆ